กรมอนามัยรณรงค์เด็กไทยยิ้มสวยสนับสนุนการแปรงฟันลดปัญหาโรคสุขภาพช่องปากในเด็ก เดินหน้าในการสนับสนุนส่งเสริมเด็กไทยให้มีสุขภาพช่องปากและฟันที่สะอาดและแข็งแรงกันค่ะ โดยล่าสุดกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้จัดกิจกรรม Bright Smile Together ยิ้มสวยไปด้วยกัน ป้องกันฟันผุลดปัญหาเด็กไทยสุขภาพช่องปากแย่ ภายในงานได้รับเกียรติจากทันตแพทย์ดำรงธำรงเหล่าหาพันธ์ผู้อำนวยการสำนักทันตสาธารณสุขและผู้ช่วยอธิบดีกรมอนามัย พร้อมด้วยดรทีพวังคณานรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการร่วมในงานค่ะ โดยปัจจุบันปัญหาสุขภาพช่องปากถูกบรรจุเป็นวาระสุขภาพระดับโลก มีคนกว่า สามจุดห้า พันล้านคนค่ะ มากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรโลกมีปัญหาโรคในช่องปาก ผลสำรวจพบว่าเด็กที่มีปัญหาฟันผุมีภาวะโภชนาการผอมและค่อนข้างผอมมากกว่าเด็กที่ไม่มีฟันผุค่ะ การป้องกันโรคในช่องปากที่ทุกคนสามารถทำได้คือการแปรงฟันค่ะ โดยกลุ่มเด็กในวัยเรียนสามารถดำเนินการผ่านกิจกรรมการแปรงฟันหลังอาหารกลางวันที่โรงเรียนทุกวันเพื่อช่วยฝึกทักษะที่ถูกต้องในการดูแลอนามัยสุขภาพช่องปากกันค่ะ เรียนรู้ว่าการแปรงฟันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำเป็นประจำสม่ำเสมอทุกวันค่ะ กิจกรรม Bright Smile Together ยิ้มสวยไปด้วยกัน จะทำควบคู่ไปกับการรณรงค์ให้ผู้ปกครองให้เด็กแปรงฟันก่อนนอนทุกวัน รวมถึงการควบคุมการบริโภคอาหารที่มีน้ำตาล จะต้องทำควบคู่ทั้งในชุมชนในโรงเรียนและการดูแลโดยครอบครัวค่ะ เพื่อให้เด็กมีฟันดีไม่มีฟันผุมีสุขภาพช่องปากที่ดีค่ะ เหมาะสมตามวัยกันค่ะ
ซึ่งต้องยอมรับว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยกรมอนามัยหรือกระทรวงเองเราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวลำพังนะครับโดยหน่วยงานเดียวจำเป็นต้องมีความร่วมมือในหลายๆส่วนโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเราทำในเรื่องของการดูแลสุขภาพช่องปากเด็กนักเรียนแน่นอนนะครับภาคีหลักของเราต้องเป็นกระทรวงศึกษาอยู่แล้วนะฮะที่ท่านมีบทบาทสำคัญในการสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียนได้มีวินัยในการดูแลสุขภาพช่องปากของตนเองโดยเฉพาะเนี่ยเด็กวัยเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในโรงเรียนและที่สำคัญนะขณะนี้เนี่ยบริการจะเกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องนะฮะทางสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับขณะนี้เองเนี่ยนะครับบริการหลายๆส่วนเราก็ถ่ายโอนนะครับโดยเฉพาะเรื่องปฐมภูมิไปยังรพสตนะครับภาคีที่สำคัญอีกท่านหนึ่งก็คือนะครับองค์กรองค์การบริหารการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทางอบจเองเนี่ยนะครับก็มีส่วนสำคัญที่จะจัดบริการนะครับในการส่งเสริมป้องกันนะครับในส่วนของเด็กนักเรียนวันนี้จึงนะเป็นบรรยากาศนะครับที่ดีที่พวกเรานะครับจะร่วมไม้ร่วมมือกันในการดูแลสุขภาพช่องปากซึ่งก็จะส่งผลให้นะครับ ต่อสุขภาพเด็กนักเรียนนะครับในอนาคตนะครับนะครับขณะนี้เองแล้วก็ที่สำคัญเลยนะขณะนี้เราพบว่า เด็กนะฮะห้าขวบ ฟันขึ้นเร็วมากนะฮะเราพบเด็กฟันแท้นะฮะห้าขวบขึ้นถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ สามเปอร์เซ็นต์ ผุไปแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับจึงมีความจำเป็นที่พวกเราจะต้องมาร่วมกันนะฮะดูแลในเรื่องของสุขภาพช่องปากนะฮะผ่านกิจกรรมต่างๆ การที่จะทำให้เด็กเนี่ยนะครับรักในการแปรงฟันได้จริงๆเนี่ยมีหลายภาคส่วนเกี่ยวข้องนะฮะโรงเรียนเนี่ยนะครับต้องถือว่านะครับมีส่วนสำคัญเลยที่จะสร้างนะครับบรรยากาศการเรียนรู้สร้างสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะภาษาสมัยใหม่อาจสร้าง New Ecosystem ให้กับนะครับเด็กนักเรียนได้เรียนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีสิ่งที่ควรทำดังนั้นที่จะทำให้เด็กรักการแปรงฟันได้นะครับรักการทำความสะอาดได้นะครับย่อมมาจากนะครับในเรื่องของนะฮะการจัดการเรียนการสอนการสร้างบรรยากาศในโรงเรียนและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือส่วนที่สำคัญที่จะทำให้นะครับเด็กนะครับรักในการทำความสะอาดนะครับก็คือที่บ้านนะครับซึ่งนะครับทั้งบ้านวัดโรงเรียนมีส่วนสำคัญที่จะช่วยให้นะครับเด็กเนี่ยมีวินัยแล้วก็มีความตระหนักต่อการสร้างสุขภาพช่องปากในเด็กนักเรียนนะครับผู้ปกครองนะฮะมีส่วนสำคัญเลยนะครับที่จะช่วยกันดูแลนะครับ แปดชั่วโมงนะฮะเด็กอยู่ในโรงเรียนแต่นอกนั้นอยู่ที่บ้านนะครับการที่ผู้ปกครองเนี่ยช่วยการกำกับวินัยในการทำความสะอาดช่องปากตั้งเป้านะครับเราก็ในส่วนของกิจกรรมในวันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยเราอยากให้เด็กมีวินัยนะครับเรื่อง ปราศจากฟันผุเป็นเป้าหมายของชาติอยู่แล้วที่เราจะต้องยกระดับให้เพิ่มขึ้นนะฮะขณะนี้ห้าสิบเราก็หวังว่าจะให้เพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะครับแต่สิ่งสำคัญเลย เราอยากจะท้าทายนะฮะทำยังไงให้เด็กเนี่ยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะในโรงเรียนได้แปรงฟันหลังอาหารกลางวันและ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แปรงฟันก่อนนอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องใช้ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ด้วยในการป้องกันฟันผุนะฮะ
คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลเด็กๆจำนวนเยอะที่สุดของกระทรวงศึกษาธิการก็ พร้อมที่จะร่วมมือกันทำงานเพื่อ ประโยชน์ของเด็กๆนะครับ ซึ่งเราดูแลเด็กทั้งเรื่องการเรียนรู้แล้วก็สุขภาพกายสุขภาพจิต อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพกาย ก็คงต้องช่วยกันแหละครับ เพราะว่าสุขภาพกายส่งผลต่อสุขภาพจิตและการเรียนรู้ครับ ร่วมมือกับทางทางทีมของกรมอนามัยในการส่งเสริมนะครับ แล้วก็กระตุ้นด้วยวิธีการต่างๆ เช่นอย่างที่ทางกรมอนามัยพยายามทำก็คือเรื่องของการให้รางวัล เครือข่ายที่ทำงาน หรือเรากระตุ้นผ่านกระบวนการอื่นๆของกระทรวงศึกษา ซึ่งเรามีหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้วก็ขับเคลื่อนอยู่แล้ว ก็จะบูรณาการหลายๆเรื่องพร้อมกันครับ แต่หลักสำคัญคือ ต้องทำเป็นกิจกรรมปกติที่ไม่ลดไม่ไม่ไม่เพิ่มภาระของครู ครับ
ท้ายก็คงจะฝากนะครับว่าจริงๆเรื่องสุขภาพช่องปากเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัว แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะของสุขภาพนะครับองค์รวมของร่างกาย ถ้าเราสุขภาพช่องปากดีนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับเราสามารถกินอาหารได้ตามปกติ และเราจะมีความสุขในชีวิต แล้วก็นำมาสู่คุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ฝากทุกท่านนะฮะจริงๆเรื่องฟันเนี่ยไม่มีอะไรมากนะฮะสองส่วนแค่นั้นเองแค่เรื่องกินกับเรื่องทำความสะอาดในช่องปากเท่านั้นเอง ถ้าเราสามารถจัดการสองเรื่องนี้ได้ผมเชื่อมั่นว่าสุขภาพช่องปากเราดีแน่นอนครับ